ครับสำหรับเฟรมจักรยานนะครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมขอลัด โดยการที่สเก็ตให้เสร็จแล้วนะครับ งั้นจะใช้เวลานานนะครับ ก็เลือกที่สร้าง plane ใหม่นะครับ บริเวณ คอนะครับ วาดวงกลมนะครับ ให้มี diameter ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นทำการ extrude นะครับ ให้มีความยาว หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ โดยกำหนดตินด้วยนะครับ ให้หนา หนึ่ง มิลลิเมตร ด้านในนะครับ สร้าง plane ใหม่นะครับ เราก็จะทำเช่นนี้นะครับ ทุกท่อเลยนะครับ ของเฟรมจักรยานนะครับ โดยส่วนนี้นะครับก็จะวาดวงกลม กำหนดขนาดนะครับ ให้มี diameter สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ Extrude นะครับ จะกำหนดให้มีความยาว สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ มีความหนา หนึ่ง มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะสร้าง plane นะครับ ที่บริเวณปลายด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ก็สเก็ตวงกลมนะครับที่ plane ใหม่ มี diameter สิบแปด มิลลิเมตร จากนั้นก็ extrude เหมือนเดิมนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะทำการสเก็ต อีก ระนาบหนึ่งนะครับ ครับ เราก็จะสร้างเพลนใหม่นะครับ จะกำหนด ให้มีความยาวจากเส้น center line ตรงกลาง ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ สองฝั่งรวมกันก็ จะกว้าง ห้าสิบเจ็ด นะครับ จะกำหนดให้มีความห่างจากจุดปลายเส้นนะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร จากนั้นก็จะวาดเส้นโค้งนะครับ เลือกที่ลายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราอาจจะเลือกที่ลายแล้วก็กด A ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ลากเส้นตรงลงมาที่แกนที่เราวาด center line ไว้ที่แรกนะครับ จากนั้นเราก็ จะสร้าง plane ใหม่นะครับ ที่ปลาย เส้นที่เราสเก็ตนะครับ เราก็จะ ต่อไปเราก็จะทำการสเก็ต วงกลมเหมือนเดิมนะครับ ให้มี diameter สิบแปด นะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ exit sketch นะครับ เราใช้คำสั่ง sweep นะครับ เลือกที่เราสเก็ตวงกลมแล้วก็ลายที่เราวาดนะครับ สังเกตเห็นว่าจะเป็นท่อโค้งตามเส้นแนวที่เราวาดเลยนะครับ ต่อมาก็เลือกที่ top plane นะครับ ก็จะสเก็ตนะครับ เรื่องของตรงนี้ใช้ประมาณนะครับ ตรงนี้ผมกำหนดให้ มีความยาวหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ที่จริงเราวาดฝั่งเดียวก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเมื่อเรา ทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็สามารถใช้คำสั่ง mirror ได้ Exit Sketch นะครับ แล้วก็สร้างเพลนใหม่นะครับ ที่ ปลายเส้นที่สเก็ตเหมือนเดิมนะครับ ผมเอาเพลนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ จะได้ ไม่งง สเก็ตวงกลมนะครับ diameter สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็จะใช้คำสั่ง sweep เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่สเก็ตวงกลมแล้วก็เลือกที่เส้นนะครับ ที่เราต้องการ ให้เป็นแนวของแกนท่อ ครับ ก็จะเป็น ท่ออย่างที่เห็นนะครับ ต่อมาเราก็ อีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง Mirror นะครับ โดยจะเลือกเพลนนะครับ ก็คือเพลนตรงกลางนะครับ นี่จะเป็น front plane นะครับ นะครับ ก็จะได้สองฝั่ง เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะทำการสเก็ต ในส่วนของที่ยึดล้อหลังนะครับ ผมขอตัดมาตอนผมสเก็ตเสร็จเลยนะครับ เพราะค่อนข้างใช้เวลา นาน นะครับ เราก็ extrude ให้มีความหนา ห้า มิลลิเมตรนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะใช้ คำสั่ง mirror นะครับ เพื่อให้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ เลือกที่ front plane นะครับ ครับ ก็จะสังเกตว่า สองข้างก็จะเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำสองรอบ เราเหลือส่วนหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้ extrude นะครับ ทุกส่วนเรากำหนดให้มีความหนา หนึ่ง มิลลิเมตร ไปทางข้างในนะครับ จะสังเกตว่าจะมีท่อที่ยื่นเข้าไปข้างในแกนตรงกลางเยอะนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ ก็จะ ทะลุผ่านแล้วนะครับ ท่อนี้ท่อด้านบนนี่ก็เช่นกันนะครับ ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเฟรมจักรยาน